สบายดีจ้ะพี่น้อง
สบายดีพี่น้องมื้อนี้เราก็มายามมองแต่เช้าพี่น้อง เช้าเป็นได้สวยเติบเจ็ดโมง
หกโมงปลาย
มาลุ้นนำกันว่าสิมานบ่เนาะพี่น้องมื้อนี้
อยากก็หลายๆเนาะให้งอ ส่งลูกพี่น้องไอ้ปอมฮอดบ่ติง
กามมองน้อยว่าใช่ปลอมตีง กามมองน้อยปลอมมันก็บ่ตีงแล้ว
เขาเจ้าได้มองก็หลายๆเนาะ
อืม
พี่น้อง ยามมองน้อยพี่น้อง ใส่ดอกพัง
ปลาก็บ่ค่อยถึกเด้อ บ่คือคือมื้อตอนแต่ ชุดก่อนนั่นเนาะได้หลาย
นี่พี่น้อง
พอได้ปลด
ตัวหนึ่ง
ปลาก็ตัวน้อยมันสมชื่อมองน้อย ปลาก็น้อยคักน้อยแน่
อิหยังคือหนักแท้
นางให้มันกอง <laughs> เกาะไม้ครับ โอ้ยปลาก็บ่ถึก
อืม
หัดก่อนปลาบ่ถึก
พี่น้องปลากันเลย
ปลาก็น้อยน้อยสมชื่อปลาน้อย
โอ้ย
พี่น้องโอ้สามสามสี่ตัว นี่ตอนนี้ก็สิตัวใหญ่เนี่ยพี่น้องปลาว่ามองใหญ่เนี่ย นี่หลุดไปแล้ว
<laughs> ติดมองยังรุดอยู่บ่ปลาก็ได้
ปลาก็กุ้งกินพี่น้องใส่ขาดเบิด
คือบ่ใส่กุ้งเนี่ยเฮ้ย
มือเมื่อยใส่
บ่ได้กินกุ้งแต่เหิงเติบเนาะพี่น้อง
อยู่ซ้ายนี่พี่น้องพอได้ปลดอยู่ หลายบ่หลายคือตอนมากับเจพละนะพี่น้อง ตอนน้ำปลามันเข้าพัง หลาย เพื่อแล้วก็สิพอได้หมกบ่
นี่เด้พี่น้อง ตัวนี้คือคือแน่
มองสองเซน
เฮ้ยดูรูมก็มีพี่น้องนี่นะ เห็นบ่พี่น้อง
ดูดังดิ้งดัง
หากหากระถือบ่
ปลาสอีฮะ ปลานะปลากระป๋อง พอได้ปลดอยู่ได้ หากินตามธรรมชาติเนาะ ก็มีมือได้หน่อยมีมือได้หลาย บ่บ่แม่นเราบ่ได้ซื้อบ่ได้หานั่น หาเอง แต่จั่งใดก็กิน
น้ำ พี่น้องปลาก็ได้ ปลาอีหยังอันนี้นะ ปลาซบยาว
ปลากระทงเนี่ยปลากระทง กระทงหลงทาง
เด้พี่น้องตัวหนึ่ง
อืมมองนี่บ่ถือแต่เก่าแล้วมองนี่ถือหลาย ส่วนปลาครับมันเป็นปุ๊กเนี่ย
ปลาน้อยบ่เข้าฟังเนาะพี่น้อง
น้อยบ่เข้าฟัง
ดูว่าปลามันใหญ่กว่ามองบ่จ๊ะ
ก็มีทุกไซส์เนี่ยปลาตัวใหญ่ตัวน้อย
เบิดแล้วบ่
ยังแล้วยังบ่ละ ตัดก่อน ถ่ายกับว่าน้ำไปก่อนจากไว้สดเว้ย
พี่น้อง
จากนาทีห้านาทีกับอิดห้านาทีกับอิด ทีปลายสองนาที
พี่น้องปลาก็ตัวน้อยน้อย
น้อยน้อยดี น้อยอลีแล้ว ปลากับตัวนี้
เบิดแหละ
ยังตอนหนึ่ง
เกือบเกือบบ่พอกินเนาะพี่น้อง
ยังไม่เบิดยังตอนหนึ่ง
อืม นี่พี่โอ้ยเหงื่อก็ได้
ปลาขาวน้อย
นี่พี่น้อง อันนี้มองก็สิใหญ่กว่าตัว บางยาเด้อพี่น้อง
อ๋ออย่าง
มองยังอันนี้นะ
สองเส้นครึ่ง
สองเส้นครึ่งบางยาสองเส้นบ่
อยากสองเส้น นี่สองเส้นครึ่ง บัดเราเอิ้นมองสองครึ่ง ปลาขาวเห็นตัวหนึ่งถึงจน
นี่พี่น้อง ปลาขาวน้อยอันนี้ก็ปลากระทงเองนะ
กระทงตัวใหญ่ขนาด
ปลาซุปยาว
จับตัวใหญ่เลย
น้องตาเพิ่นมักกินเลยพี่น้องปลาเนี่ยเพิ่นเห็นเพิ่นก็จับไปจี้โลด
ตัววักไง
เพิ่นเห็นพ่อเพิ่นอันยามองขึ้นไปจับไปจี้กินเลยพี่น้องจี้เองอีก
ปีเก่งบ่ทะบ่ใส่เกลือใส่หยังเลย
อืม
ปลาก็ได้ทีละโต
นี่พี่น้อง <laughs> ตัวบ่ใหญ่อันนั้นเนาะ
บ่ม่วนคือตอนนั้นเนาะ ตอนนั้นว่า ทนบ่ไหวพี่น้องเห็นอันตัวนี้
พี่น้อง โดนปลาหยัง ปลาขาวบ่
อ้าว ขาวเนาะ ต้องชื่อมองเนาะ
ปิ้งกินกับตำบักถั่วเนาะพี่น้องปลาขาวนะนักปลามันอันนะมักถั่วก็อึดเดี๋ยวนี้บ่มีมักถั่วละ นี่เด้ตัวนี้ก็นี่ ปิ้งกินฮ้อนๆแซ่บเลยพี่น้องข้าวเหนียวฮ้อนๆตำถั่วตอนเช้า
ปลา
ปลายังอะนะ
ปลาปิ้งไก่ ปลาปิ้งไก่
เขาเจ้าไหลมองหลายหลายบางพี่น้องพวกเหือเขาเจ้า
กด
เห็นบ่พี่น้องพวก หลายแต่เหือเขาเจ้าน่ะหลายหลายตอนเช้านะ
พี่น้องปลาปลาปิ้งไก่ครับ
บ่าวปีชายังบ่ไปบ่าวปีชายังยามมองอยู่
พี่น้องสามตัว มาถึงมาถึงบาดท้ายพี่น้องปลากันเลยนี่ ถึงถึงตอนช่วงท้ายท้ายว่า
มานตอนสิเมื่อบ่พี่น้อง โอ้ย วันนั้นบอกนะ น้องตาน้องตีเพิ่งไปโรงเรียนพี่น้องยังบ่ได้ไปมื้อนี้ ยามมองแล้วก็สิเมื่อไปแต่งตัวให้สิเพิ่นไปโรงเรียน
ปลาปีกไก่ถือถือความกันสามตัว
บ่าวปีชาก็สิไปไดมอง
พอได้ พอได้ปีกเนี่ยพี่น้องเอ้ย ดีกว่ามาหาพี่น้องพอได้อยู่ได้กิน ดีกว่าเขาซื้อเขากิน ซื้อกินกับบ่ไหว ไม่มีเงิน โอ้ยอะไรไหม
พี่น้องปลาก็ได้ ปลาปีกไก่เขาเจ้าเอิ้นปลาปีกไก่
ไก่คือปลาเนื้ออ่อนเลยนะ คล้ายๆปลาเนื้ออ่อน อันเดียว แต่มันคนละสายพันธุ์ มันก็แซ่บเหมือนกัน
ได้ปลาบ่เขาเจ้า
เรียนเฮเซล เอ้ยปลามันจะ ก็สุดอะพี่น้องเลย
พี่น้องปลาก็ได้ ได้พอกินอยู่พี่น้อง ได้พอปิ้งอยู่
หลังจาก ยามมองแล้วเขาก็มา
สบายดีพี่น้องสบายดีอีกเทื่อหนึ่ง
มาเก็บผักพี่น้องอยู่นี่แคม
เก็บผักพี่น้องแมลงว่าคิดเมนูว่าจะกินนั่นปิ้งปลาแดกกับหนึ่งผักพี่น้อง
แคมตะพังคลองพี่น้อง ผักมัน นี่เป็นเครือมันเก่าเขาพี่น้องเขาก้นแล้วแล้วมันก็หัวตัวมันขาดมันก็ป่งขึ้นมา ท่านนี้ก็กำลังเก็บผัก
เก็บผักบวง
ผักบงผักบวง
ผักบวงเนาะแต่ก็เป็นผักบวง
ไปลวก
อยากกินหมกปลาแดกกับหนึ่งผัก
เก็บ เก็บผักบวงไปลวก หากินตามธรรมชาติพี่น้องเอ้ยอยากยังก็หาเอา บ่ได้ต้องดิ้นรน หาพอได้อยู่ได้กินพี่น้อง
เลือกเขาเจ้า
กำลังเก็บผัก
นี่พี่น้องพักกันงามๆพี่น้อง
ผักตามธรรมชาติ
มันเกิดเองนะพี่น้องเขาเจ้าไม่ได้ปลูกหรอกผัก
อืม ผักตามตะพังคลอง มาหาปลาก็พอได้ปิ้ง พอได้ป่นเรา แวะเก็บผักนะพี่น้อง
กินกับคน
อืมเก็บผักไปกินกับป่น ผักงามเลยเนาะโอ้ยยัง
ปลอม ปลอมแดงกินต้นไม้
โอ้ เห็นว่าไปน้องเรือคนก็หลายหลายเต็มกลางคลอง โอ้ไหลมอง เต็ม มาพิชาก็สิมาไหลประมาณแปดเก้าโมงพี่น้อง ช่วงนี้กันยังเฮ็ดเวียก ยังหาอยู่หากิน กินข้าวเช้าแล้วก็สิได้ลงมาหาไหลมอง หาปูหาปลาพี่น้อง มื้อนี้ก็มาลุ้นว่าสิได้จักโตเนาะ
เลี้ยงเอาแบมาเอง
นี่พี่น้องเราก็สิได้ กลับเมือนะพี่น้องหลังจากมาแต่หาปลา พอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้องพุ่นน่ะทั้งปลาทั้งผักก็เต็มคุ
<laughs> ปลาเต็มคู แม่นปลาเต็มคู
ปลาก็พอได้ปิ้งอยู่พี่น้อง คลิปนี้ก็สิเผาฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง
แม่นพี่น้อง
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยเด้อพี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย สบายดีพี่น้อง
สบายดีจ้ะพี่น้อง